ครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับผม ในเหตุการณ์อยู่ข้างหน้าเฮาบ่สามารถไปได้ครับ มีเกิดอุบัติเหตุอยู่ จากทีมกองหน้าส่งข่าวมาว่า ป๊าด ผม เขาเจ้าส่งข่าวมาว่ารถเทรลเลอร์ประสบอุบัติเหตุอยู่ช่องเขาตะโก เฮามาเส้นนี้ ก็เลยแวะพักครับ พอดี มันอยู่ใกล้หนองน้ำครับ จัดจักหน่อย พุ้นล่ะก็สิช่วงบ่ายแก่ๆ พุ้นล่ะครับ ยังสิได้เดินทาง ถิ่มปุ่มเนี่ย ไปเนียน ไปเนียน ถิ่มก้อนปุ่มเนี่ย ทีมงานเฮามากันหมดครับบัดนี้ อันนั้นแหข่อยตัวน่ะ หว่านโลด หว่านโลด ไผบ่ได้แพงนี่ หว่านโลด ถึงไม่กระพดต้นตัวยากหยัง ทีมงานเฮามาหมดแอเสียเลยครับบัดนี้
โอ้ บ่พื้นมักหม่อง
หม่องนี้ก็หลายนี่
ก็แม่นอยู่
หม่องนี้ดีอย่างหนึ่งคือ เฮาขึ้นเฮาล้างตัวอาบน้ำได้เลย อันอยู่พุ้นเฮาสิได้หาหม่องอาบน้ำเด้
อย่าลากอาบไปนี่ เพราะพูดก็เปลี่ยนผ้าซื่อๆ สบู่เดี๋ยวมา ไม่ได้มา
หนองตึกได้สุหนองไหม เขาเจ้าบ่แพงเนี่ย เพิ่นขุดเป็นหนองซื่อ
อ๋อ นอนนี่บ่ แล้วก็ปอไปนี่
ไปนอนน่ะ
นี่หยองอ่ะ
หอยไปตัวไหนเด้อ
หยองนอน
ก็สิย่างเลาะคือกัน
โอ้ หาเล่น
โอ้ย ละวานแหบ่เป็นเนาะ ไว้หยองไหม
วานเป็นสิมาหยังเนาะ
โอ้ย เห็นทางมื้อนั้นล่ะ
บ่คือติ
โอ้ย โยนปุ่มละตัวมึง
เสีย เสีย
ซ้ำยาวปานตบผ้าแพรติ วานแห ว่ามันตบผ้าแพรพะนะ โอ้ย มาฮอดบัดนี้มีแต่มืออาชีพเด้อนี่ ใส่ปุ่ม คือว่าถิ่มปุ่มพอ โอ้ย แหมันยังบ่คือดังแหล่แต่ฮะนี่ แหมาคือผ้าลานแต่พอ แหเจ้าแม่ คือวานตื้นแต่คือบ่ลงไปอีก น้ำฟังเนี่ย วานไปช่วงแถวหน้าฝายไปเนี่ย วานยาวไปเลย อันนี้ว่าได้หมดสุบ่ห้วย เขาเจ้าบ่ห้ามเลย ได้หมดเลย บ่ใส่น้ำประปา
เขาเลี้ยง เขาลงไปว่างั้น
แม่นมามทีมงานแล้วบัดนี้เนี่ย หาปลาลงไปกินอยู่ชลบุรีพี่น้อง สิได้ส่ำไหน รายงานล่าสุดว่าปิดไอ้ด่านอยู่ช่องเขาตะโกทางลงแล้วครับ เป็นปิดถนนเลยครับ ส่วนสิกู้ซากรถเทรลเลอร์ได้ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ 3-4 ชั่วโมงต้องมีแหละพุ้นแหละ ว่าซั่นก็บ่ายแก่ๆ เข้าแลงพุ้นแหละ เฮาสิเดินทางครับ ทีมไปก่อนก็นอนจอดนอนอยู่หั่นครับ จอดพักอยู่หั่นไปบ่ได้ครับ เห็นลงในกลุ่มอยู่ครับพี่น้อง เป็นจังหวะพอดีครับ ทีมงานเฮาได้ ทีมงานหาอยู่หากิน น้องโยนปุ่มไปเด้อน้อง โยนปุ่มจะก่อนได้ปะ โยนก้อนดินลงจากก้อนนี้ ไป หว่านได้หมด ไปเลย นอกจากสาพุ้น สามีถังประปาห้ามข้ามไป น้อง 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 ซ้ายมือไหม ปลาเข้ากลุ่มไหม น้อง นี่ไหม ปลาเข้ากลุ่มไหม คุ้ม คุ้ม ปลาเข้ากลุ่มนี่ไหม เอา บ่ได้ถือมองเพิ่นดอก นี่ ว่านี่บ่อนหลายแท้พี่น้อง ปลานี่มีวางอุ้มมีน้อง ปลาบ่อนหลายคักได้วางอุ้มมันน่ะ ถิ่มปุ่มจักก้อนเนี้ยก็ยังว่าห่วย นั่นไหม โยนไปข้างอุ้มมันก็ออกมาหมดตัวนั่น ปลาเข้าหมู่นี่อ้ายว่าหั่นน่ะ ช่วงเขาปิดวงปีกายนี่ ผมมาหากินอยู่นี่ <laughs> ผมมาเฟีย ผมก็ย่างหว่านหมดนี่แหละ แต่ปีกายมันน้ำยุบกว่านี้จักหน่อยอยู่ มันมีล้ออุ้ม คันมันถิ่มปุ่มลงนี่บ่พลาดเด้นี่ ปลาคุยล่ามมีตัวบักใหญ่ๆ นี่นี่ มีแต่แม่ใหญ่
เหลี่ยมหน้านั่นแหละเหลี่ยม เออ
ไปหนีหว่านง่ายนะ หว่านสะดวก ห้าวได้สบายเลย บ่งุ้มก็ได้ เอาลงซะแม่ เพิ่นกางมองตัวไอ้ ส่วนมากเขาเจ้าบ่หว่านแหเด้ทางนี้ ส่วนมากกางมอง หว่านเถิน พี่น้องอยากเบิ่งเหรอ ว่าถิ่มปุ่มติ โอ้ย ย่างอ้อมไปไสอีกวะ โอ้ย ไปไกลๆ พุ่น โอ้ย ไปหว่านท่าลมเลย โอ้ย เขาหาเจ้าของหมด จะมาย่างค่อยๆ เด้อ มันหว่านสู่ลมนี่ ยับไปอีกเด้อ ขุม หว่านบ่ฮอดนี่ โอ้ย เขาบักหนองดิ้นอยู่ ได้หลายตัวด้วยนี่ นั่นล่ะ เห็นมัน ไป ยับไป อ่ะ 3 เส้นบ่นั่น ผืนมื้อนั้นบ่
แม่น 3 เส้นแหละ
เอาจัดไปจวด
พูดถึงเนาะ ให้มันอยู่ใกล้ๆ บ้าน เพราะมาป่วน
เขาเจ้าบ่แพงนี่พอ อยู่นี่ห้าหกหนอง บ่ได้เลี้ยงกันอยู่นี่ เขาเจ้าให้หว่านกินได้เลย หากินได้ เอาแม่ จวด
บ่แตก
โอ้ย กูสั่งแต่คนโตนน้ำลงไปนำนี่ ไล่ปลาพร้อมนี่แหละ โอ้ย สมผลงานกันยังสิไปเอาแหมา พี่แล้วหนองทางใต้พี่แล้วมันยังบ่สู้ลม หม่องพ่อใหญ่รอวัน
ปลาที่แล้วเนาะ
สาว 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 ปลาขาวบ่อยู่หล่นดอก พู้นล่ะ มันได้หลายตัวนี่ พู้นล่ะ เลี้ยวไปไข่ขาวหับเลยไหม
เออ
โอ้ คือ
แน่จริงหว่านเข้ากำ
หลังปิ้งนี่แหละครับ เดี๋ยวสั่งตำบักหุ่งมาอยู่ครับ
เพิ่นบ่ว่าหยังดอก แน่จริงหว่านเข้ากำรถ
นี่คือเอิ้นข้าวก่ำมันซั่น ข้าวก่ำมันเป็นข้าวดำๆ บ่แม่นติ
เออ เออ
อันนี้อุ้มเหยาะตัว
เหยาะนี่เหยาะก็เหยาะ
ข้าวก่ำพะนะ
เหยาะเหยาะเหยาะ
ซุนบ่ขุมซุนบ่ โอ้ย ถ้าเว้าคือพ่อใหญ่อ้วนแต่บ่ว่านี่แหม บอกว่ามันเนี่ยมานำกันมันติดไหลหาดกันติ อันคนเว้านำบ่ บ่ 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 ว่านี่แหม โอ้ย แม่นยามสิหว่านไปเตะน้ำก่อน มันไปจาดปลาก่อนไหม เอิบ สอง สาม อย่าอายเขาเนี่ย คันบ่มีจักตัวเป็นไปบ่ได้เนี่ย
โอ้
โอ้ย บ่น่าดอก
โอ้ย
นี่หยังวะ ได้ปลากระแยงตัวหนึ่ง เออ ใครอยู่
เป็นไก่เขาวอไปตีดอก บ่มีคนมา
ฮะ เออ สองอยู่ ใส่แล้วใส่บ่เนี่ย เออ จัดไป จัดไป
เอาขึ้นมาเพีย
พี่น้องครับ โอ้ กระจายกันนี่บ่เนี่ย หนองกว้างต่างคนต่างมาหาเล่น พ่อใหญ่รอหว่านเลียนบาทไปเลย พ่อใหญ่รอ หว่านต่อเรื่อยๆ ไปเลยแม่ ผมสิมาหว่านอยู่ ผมเอาให้พี่น้องเบิ่งจักคลิปก่อน ยังสองเฒ่าไปเล่นน้ำนี่นั่น ได้จักตัวบ่นั่น ไปสั่งอัน เดี๋ยวให้หลานเอาตำบักหุ่งมาส่ง โอเคครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน